คือมันการเปิดใจนี่ทางน้องแหล่นี่เปิดใจหาคนคุยหาคนฮักบ่หรือว่าเปิดใจหาเงิน
หาคนคุยก่อนแล้วเนาะ
โอ้
เพราะบ่ได้เหงา
เพราะว่ามีคนปากคนเว้าคนลมนำพ่อบ่เหงาเนาะ
แม่น
โดยบ่ได้เปิดใจหาเงินติ
อันเรื่องเปิดใจหาเงินนี่ยังบ่พร้อมดอก
โอ้
เดี๋ยวว่าฮัลโหลมานี่เดี๋ยวเจ้ามีเงินบ่ซั่นนะ
โอ้
ฝากไว้ข่อยแน่ซั่นโดได้
น้องบ่แม่นคนหาเงินปานนั้นเนาะ
โอ้
กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ซองบ่าวคำไพ่บ่าวลาวคือเก่าคือเดิมอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เพิ่มเติมก็คือทางบ่าวคำไพ่ก็ได้มาหาผู้สาวเนาะก็คือว่าเป็นสาวโสดหรือว่าแม่ฮ้างก็ยังบ่ทันฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไปชม หรือว่าไปถามวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำบ่าวกับไพ่กับผากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกับไพ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อพอให้บ่าวกับไพ่มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะไปพี่น้องเอ้ยว่าหลายอย่าห่างว่าหลายมันยากมันยืดเนาะสิได้พาพี่น้องเฮาไปหาทางน้องเพิ่นจะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้พี่ให้น้องเฮาให้ FC เฮาเบิ่งเนาะว่านี่คือเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นการแต่งเรื่องหรือว่าตัวแต่อย่างไหนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่ามหาสาวาดป่าเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโดยมาฮอดก็เห็นมีหลายผู้หลายคนเนาะบ่าวสุกมื้อนี้มาหาอีกครอบครัวนี่ก็อยู่ป่าเก็บหยังล่ะนะ
พากันเก็บหยังกันนี่
ตะโก
สบายดีด้วยสบายดีด้วย
สบายดี
โอ้
สบายดี
สบายดีเด้อผู้นั้นเด้อโดย
เก็บหมากตะกรุบไปเฮ็ดหยังอะนะฮะเก็บเอาไปเฮ็ดหยังหมากอันนี่
ไปลิ้น
บ่แม่นบ่เก็บเอาไปกิน
เก็บเอาไปกินมันเปื่อน
โอ้มันเปื้อนบ่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะเจ้าน่ะ
เขา
มื้อนี้วันหยังล่ะ
วันศุกร์
เอาวันศุกร์คือบ่ได้ลงโรงเรียนเหรอ
หรือว่าพักเองบ่มื้อนี้น่ะหรือว่าแนวใดพักเอง
เลย
โอ้
ทางเฮาก็สิได้เข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นอีกซะก่อนเนาะ
โดยปะ
ไป
บ่อยากว่าหลายจะห่างหลายคนแท้เฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะนี่
สบายดีเด้อ
โดยสบายด
สบายดี
สบายดี
สบายดีเพิ่นนี่ลูกสบายดี
สบายดี สบายดีเบิ่งดู
สบายดีสะสนุกนุกดีๆดูสบายดีสัน
บ่หนาวบ่นี่นะ
หนาวอยู่สัน หนาวอยู่สัน
แต่ละมื้อก็ร้อนเนาะมื้อนี้เปลี่ยนไปเนาะ
อากาศเปลี่ยนได้มื้อนี้
มื้อนี้ เจ้าหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
สีลมๆได้มื้อนี้ได้สีมันมืดพร้อมมื้อนี้
อืม
อ๋อ
ฝนสิตกไปจังแล้ว
แม่นย่านฝนสิตกอยู่เนาะ
ฝนตกค่ำ
เจ้าโอเคเนาะ เราก็ได้มาฮอดมาถึงเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือว่าชื่อเพิ่นจังไดก็
ถึงตอนนั้นเราไปถ่ายอยู่เรือนเนาะอยู่เรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือว่า
เจ้า
อันนี้ก็เพิ่นว่าชื่อชาวแหล่บ่
แม่น
หรือว่าแต่ว่ามีคนนำบ้านน่ะว่าเจ้านั้น มีอีกชื่อหนึ่งบ่
มีสองชื่อ
เจ้ามีสองชื่อข่อยว่า
โอ้
ชาข่อยได้ยินมาแม่นหรือบ่หรือบ่แม่นก็เพิ่นว่าอีกชื่อหนึ่งอันชื่อบานเย็นบ่
แม่น
บานเย็นเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปตาย ยามมันร้อนไหนว่ามีแฮงเด้
<laughs> อันนี้ลูกบ่นี่นะ
แม่น
ลูกชาย
ใช่
ลูกชาย
ชายล่ะ
แม่นแล้วสิหลาผู้นี้แหละบ่มีพ่อแล้วเด้ซะมันต้อง
โอ้
โอ
เป็นหลาอยู่แล้วล่ะ
้
<laughs> โอ้ เนาะอายุจักปีแล้วพุ่นนี่นะ
สี่ปีนี้
4 ปีเนาะ มื้อนี้ อันว่าอันเจ้ามาอยู่เดี๋ยวนี้นั่นดินดอนตอนหญ้าแบบว่าอยู่ในป่าของป่านี่นะดินดอนตอนหญ้าของพ่อแม่ปันให้บ่นี่นะ
บ่ของน้า
บ่
มาถางป่าซอยเพิ่น
ของข่อยนี่แห
โอ
ซื่อๆ
ละมาทางป่าซอยให้เพิ่น้มาทางป่าซอย
เนาะ
คือดินดอนต้นหญ้าอันนี้ก็มาทางของหน้าเพิ่น
แม่น
แบบ มาทางขอทางน้ำเพิ่นปลูกมันปลูกหยังนี่บ่ หรือว่าแนวใด
ว่ามารับจ้างก็ว่าแม่น มาจ้างเพิ่นเป็นนั่นเนาะเป็นลูกน้อง้เพิ่นเฮ้ย
โอ บ่แม่นบ่ว่ามาทางปลูกเองอะ
บ
บ่
่
คือว่ามารับจ้าง
มารับจ้าง
มารับจ้างรับจ้างน้า
รับจ้างทาง ป่าแบบเพิ่นจ้างแบบได้เป็นวันหรือว่าจ้างเป็นเขต
จ้างเป็นรายวัน
ทาง โอ้ มันบดสิก็พอทางอยู่เนาะบ่เมื่อยปานใด
บ่ร้อน
แม่น คันว่ามันแดดนี่ก็โยสิบ่ไหวแล้วนี่ร้อน ตอนที่เราได้ไปถ่าย ทำทางชาวแหล่เพิ่นเนาะตอนนั้นก็ ทางเราก็ถามทางเพิ่นว่า ได้เลิกลากับผัวแล้ว คือตอนนี้หั่นทำใจได้แล้วบ่
ทำใจแล้วเราบ่มีแนวสิคิด
โอ
เดี๋ยว้นี้ได้
แม่นร้อยพัน
ถือว่า มีแต่ คันว่ามีเงินก็มีแต่ไปซื้อแนวแซ่บมากิน
แม่น
จังซั่นบ่ว่ากันไป
แม่น
โอ้
ก็คือตอนนี้หันพร้อมเปิดใจอยากหาคนคุยหรือบ่หรือว่ายังอยู่
โยในใจก็อยากเปิดแล้วเนาะ
แน่
พอได้แอ่นพอได้คุยเด้บ่ได้เหงาเนาะ
โอ
โอ้
คาด้ว่าอยู่ผู้เดียวไปหึงก็ไม่ได้เหงาเนาะบ่มีผู้ปากผู้เว้านำ
แม่นฟังว่านี่แปลว่าเพิ่นโอเคแล้วเนาะ
เที่ย โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า FC ท่านใด FC ของบ่าวกำไพอยากมาจีบทางน้องเพิ่นนี่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ต้องมีโทรศัพท์อยู่บ่
มี
โอ้คือว่าตอนนี้ทางน้องนี่พร้อมอยากเปิดหาคนคุยแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยถ้าว่า FC ท่านใดสนใจก็อยากมาโอบมาลมหรือว่าอยากมาหาทางน้องเพิ่นสามารถโทรหรือว่าทักหาน้องเพิ่นได้เนาะบ่าวสุ
เจ้าทางน้องเหล่เฮาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเหล่บ่แม่นเหล่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แหล่บ้านนา
เหล่บรรณาบ่
แม่น
เราแหละบ้านนา
คิดว่าเหล่โซตายบ่แม่นเนาะ
บ่อันนี้คือแหล่บ้านนาพี่น้องเอ้ย
เจ้า
แม่น
สาวแหล่บ้านนา
อันนี้ก็บุกมาฮอดป่าฮอดนาเพิ่น
เจ้าเพิ่น
บัดถามไปอีกก็ว่าบ่แม่นนาเพิ่นนาป้านาหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมารับจ้าง
มารับจ้างถางป่า
ถางป่าพอเงินได้คำซื้อก็ต้มขนมให้ลูกกินเนาะ
โดยเนาะ
มาถางแล้วจักมื้อแหละ
หาก็มามื้อนี้ล่ะ
มาถางมื้อนี้เป็นมื้อชีวิต
แม่นมันบ่มีเวลามา
โอ
เฝ้าคน้โซเนาะบ่มีเวลาไปไส้
โอ
แต่เมื่อก่อนก็คาไม่ใหญ่เนาะเมื่อก่อนนะตอนนี้อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
ก็เลยมีเวลามาโดย
แต่ว่าถ้าว่ามี FC ทางบ่าวกะไพอยากมาเที่ยวอยากมาลิ้นนำนี่สิให้มาอยู่บ่ล่ะ
ก็แล้วแต่แล้วนี่นะ
โอ
แล้วแต่ผู้ว่าอยากมาบ่หรือว่าบ่อยากมาแต่ว่าทางน้องก็ยินดี
้
มาได้เนาะคันว่าอยากไปหามาแวทางน้องแหล่เพิ่นพี่น้องเอ้ยคันว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกกะทักมาหาทางบ่าวของไผเนาะสิได้พามาหาทางน้องแหล่เพิ่นอยู่เฮือนหรือว่าอยู่บ้านหรือว่าอยู่นาพี่น้องเอ้ยก็คือมันการเปิดใจนี่ทางน้องแหล่นี่เปิดใจหาคนคุยหาคนฮักบ่หรือว่าเปิดใจหาเงิน
มาได้ หาคนคุยก่อนแล้วเนาะ
โอ้
ว่าบ่ได้เหงา
เพราะว่ามีคนปากคนเว้าคนลมนำพ่อบ่เหงาเนาะ
เนาะ
แม่น
โดยบ่ได้เปิดใจหาเงินติ
อันเรื่องเปิดใจหาเงินนี่ยังบ่พร้อมดอก
โอ
เนาะ
้
เดี๋ยวว่าฮัลโหลมานี่เจ้ามีเงินบ่ซั่นนะ
อ๋อบ่
ฝากมาให้ข้อยแหน่ซั่นโดได้
น้องบ่แม่นคนหาเงินปานนั้น
<laughs> ก็สิง่ายแท้
โอ
เนาะก็ต้องแอ่นต้อง
โอ
้
ลม้ก็ต้องเบิ่งก็บ่แม่นว่าพอโทรปุ๊บก็สิว่าขอเงินปั๊บเนาะโอ้น้องก็บ่แม่นคนแบบนั้นเดะ
เนาะ ก็ทางเฮาก็เคยได้ยินมาหลายผู้หลายคนเนาะ
แม่น
ทาง FC ถามกันเข้ามานะว่าสาวลาวนี่โอ้ว่าพอถ่ายทำไปแล้วนะพอโทรไปแป๊บเดียว
อืม
ขอเงินเลย
แม่น
เนาะ
ก็มีหลายคนอยู่คอมเมนต์เข้ามาก็ว่าสาวลาวนี่ อันที่เปิดใจบ่แม่นเปิดใจหาคนฮัก เปิดใจหาเงินก็มีหลายบ่าวสุกเลยโอ้ได้ร่วมกันได้คุยกันนะอัน บาดสิมาหาบัด ว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นหยังซี่ก็มีบางคนก็ดี
บ่ บ่เอาเลยบ่
แม่นบ่เอาเลยหันข้างซ้ำปิ้งปลาผู้ใดพอมาฮอดเฮือนฮอดซานน่ะ
เนาะ หมดเงินเป็นเท่าไรหมื่น
แม่น เบิ่งขึ้นเป็นตรพันพี่น้องเอ้ยเพื่อจะ
<laughs>
ดันด้นมาหาสาวลาวกะเนาะก็มี
เจ้า
ก็คือทางเฮานี่ก็ การที่เปิดใจนี่คันว่าแบบ เฮาสิบ่เอาเพิ่นเนาะก็เฮาก็ฮู้จักอยู่แล้วคันว่า เฮาก็สิได้ถามตื้มอีก การที่น้องแหลนนี่เปิดใจหาคนคุยนี่น้องคุยโฟกัสอยู่บ่อายุหน่อย หลายส่ำใด
อายุหรือว่ามันบ่สำคัญดอกอ้ายบ่สำคัญอยู่ที่อายุ คุยได้เบิดบ่สำคัญว่าอายุสิมากหรืออายุสิน้อยบ่มันบ่เกี่ยว
โอ้ คุย มันก็ยังมีส่วนอยู่แล้วเนาะบ่าวสุกครั้งที่60ปีจังซี่ ข่อยมักเจ้านี่เจ้าบ่มักข่อยเด้ซะ
นะ
ว่าอันนี้ก็มันก็เว้าไปเรื่องใหม่แล้วเนาะก็บ่แม่นว่าสิมาคุยปุ๊บข้อยฮักเจ้าเด้อเอาเงินมาให้ข้อยแหน่มันก็เป็นไปบ่ได้
อาหาร ถ้าว่าหนุ่มมี FC หรือว่ามีหนุ่มแบบนี้เนาะอายุจากเพิ่นจากหลายแน่จังซี่นะ
คุยก็เอิ้นไปในฐานะว่าเป็นพ่อบ่หรือเป็นอิหยังไปแบบนี้ถ้าว่าเพิ่นแก่ไปเนาะก็เอิ้นเป็นพ่อบ่
โอ้
ก็ล้มกันไปเนาะไปลิ้น
แม่นก็คุยกันไป
โดย
โอ้
ก็นับถือเป็นลูกเป็นพ่อแบบนี้ก็ได้อยู่
จังซั่นนะ
โดยโดย
ถ้าว่าถึงอายุถึงขนาดนั้นแล้วนะ
โดย ถ้าว่าแบบมัน ทางน้องแลนนี่แบบว่าถ้าอยากเอาแบบ มาซอยสาซอยสานี่ ขอแบบอายุพอดีชับพอดีนี่
ถ้าว่าเลิกได้นะ
แม่นเอาว่าแต่น้อยขึ้นไปหาลานี่ ชุดส่ำใด
ก็สิขอเลือกแต่อายุ30ขึ้นไปล่ะ
30ขึ้นไปฮอดเท่าใด ฮอด40 บ่หรือ 45โอ
ให้ฮอดแต่ 45ก็พอละ
โอ้้แบบ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าแบบ ผู้ใดที่ว่าฮักแท้เนาะบ่าวชุกที่จะมาดูแล ครอบครัวของทางน้องแหล่เพิ่นอยากมาซอยสร้างซอยสาเนาะเพิ่นก็ โฟกัสอายุมาแต่30ขึ้นไปหา45พี่น้องเอ้ยคัน45ครึ่งหรือว่า46นี่ก็ต้องพิจารณาอีกเทื่อนึงก่อนตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็บางทีก็45 46นี่ก็ คันว่าโอ้ร่วมกันถึกใจกันก็ ยังสิมีโอกาสอยู่เนาะ ตัวนี้นะ แต่ว่าทางน้องแหล่นี่ก็บ่ได้โฟกัสที่ว่าเป็นคนลาวคนไทยคนต่างประเทศคนจีนคนเขมรคนฝรั่งคนอังกฤษ คุยได้เบิดบ่
คุยได้เบิดติ
คุยได้เบิด
โอ้
บ่รังเกียจบ่รังเกียจ
ขอ โดยขอเพียงแต่ว่าสื่อสารเว้าจากันฮู้เรื่องเนาะ
แม่น
จ้า
ต้องมาแบบจริงใจ
โอ้
ถ้าหลอกลวงน่ะบ่มาก็ได้
โดย
ผู้บางคนมันย้านแต่เจ้าหลอกว่ะ
แม่น
ก็มีเนาะ
โดยเนาะก็คือ
ข้อยบ่เคยหลอกไผดอก
อ๋อ
บ่ได้ตัวบ่
ตั๋วอิหยังก็ความจริงแหล้วเนาะ
โอ้
เอาความจริงมาเว้าเนาะ
ย่านว่า ตัวแบบ
อืม
อันแบบว่าเว้ากันคุยโอ้ลมกันแล้วบัด มักฮักกัน
เออหลายคู่หลายคนแน่เนาะ
แบบสิหลายคู่หลายคนอยู่
เนาะ
อันแบบนี้กะ
ตัวให้อ้ายกินมาข้อส้มติ
แม่น แม่น
<laughs> ทั้งข่อยแว่ป้ามาทั้งเจ้ามาเล่นหนีเนาะ
เออ
บ่ได้เด้
ก็มีหลาย
อืม
การเปิดใจนี่ก็มีหลายกรณีเนาะบ่าวสุก บางคนก็เปิดใจแบบ อยาก หาความช่วยเหลือ ก็มีบางคนก็เปิดใจหาคนฮักคนคุย ก็มีบางคนก็ พอเปิดใจปุ๊บไปนี่เนาะคือทางอันยูทูบเบอร์เฮานี่ก็สิได้เอาเพจเอาไลน์ทางอันผู้สาวผู้ที่เปิดใจเลยเนาะ ก็ ถ้าว่ามีหนุ่มมีอัน FC ผู้ใดสนใจก็เฮาก็เอาเบอร์เพิ่นให้เอาเฟซเพิ่นให้จังซี่นะ พอเอาไปแล้วบัดนี้เพิ่นคุยกันสองคนไปตัวกันสองคนบัดนี้
แล้วบัดมาเว้าก้าวใส่พวก YouTube บาดนี่
แม่นว่าพวก YouTube นี่ร่วมกันตัว ทางเฮาก็อยากขอไปเสร็จตัวนี้เนาะว่าชุเพราะว่าทางเฮานี่ได้แต่เป็นสื่อกลาง
เจ้า
ให้ แต่ว่าเรื่องให้เฟซให้ไลน์ก็คันว่าทางอ้ายเพิ่นทาง FC เพิ่นสนใจจะได้เฟซผู้สาวคนนี้เนาะเฮาก็ จัดให้เพิ่นเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเรื่องการคุยกันเรื่องเพิ่นสิโอนเงินให้เท่าไรเท่าไรนั่นทางเฮาบ่จักเพราะว่าเพิ่นเว้ากันเนาะตัวนี้ก็เฮาก็อยากเว้าไว้ก่อนเนาะคันว่าสิมักฮักสาวลาวคนใดนี่คันว่า
โดย
สิเอาเป็นลูกเป็นเมียดีหั่นก็ ก่อนสิเปผู้สาวคนใดก็อยากให้คิดเบิ่งก่อนเถอะว่าเนาะ
แม่น
แม่นเพราะว่าเพื่อย่านว่า บ่สมหวังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าความฮักนี่ก็มัน ว่าอะไรกับความฮักนี่มันเป็นสิ่งที่สวยงามพี่น้องเอ้ยเนาะความฮักมันเป็นเรื่อง หวานกับขมนั่นแหละหวานขมอยู่เหมือนกันพี่น้องเอ้ย มันก็มีทั้งผิดหวังและก็สมหวังเนาะบ่าวชุก
แต่เขาว่าไม่ดีแล้วก็ต้องมีชั่ว
แม่น
ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่ามันเป็นของคู่กัน แบบนี้เฮาก็อยากขอ ย้ำเตือนทาง FC เนาะถ้าว่าผู้ใดคิด จะจีบสาวลาวคนไหนก็ต้อง พิจารณาหรือว่าศึกษาทางสาวคนนั้นให้ละเอียดก่อนพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นไปได้ถ้าคุยกันเข้าใจกันแล้วนี่ ทางเฮานี่อยากแนะนำให้มาหาทางน้องเพิ่นเป็นตัวเป็นรถหาพ่อหาแม่เพิ่นรถมาแบบ คุยกันเข้าใจกันนี่เด้คุยกันเดือน2เดือนจังซี่นะถ้าว่าทางนี้พร้อมตกลงสิเอาเป็นลูกเป็นผัวเนาะ หรือว่าทางอัน ผู้สาวนี่ก็สิเอา ข่อยจะเอาเล่าดีนี่นะแบบว่าอยากให้มาหาทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นรถ
เจ้า
มาสู่ขอเป็นที่เป็นคลองทำแล้วรถหาว่าสบายกว่าเนาะบ่าวชุ
บัดนี้ทางบ่าวสุกก็อยากเตือนทางหนุ่มไทยแหน่น้อยหนึ่งบ่าวกะไผเอ้ยเตือนหยังเตือนเรื่องว่าค่าดองทั้ง
โดย
สาวลาวมันเป็นหยังคือว่าแพงแท้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบประมาณ 10,000 20,000 30,000แบบซี้นะถ้าว่าค่าดองทางลาวเฮานี่ 20,000 30,000 มันสิบ่มีเลยเนาะทางบ่าวคำไพเนาะ
แมน แมน
อันนี้ขอบอกเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่าดองนี่มันก็ประเพณีของลาวเฮามันก็มีอยู่แล้วเนาะ
โดย แมน
พี่น้องเอ้ย
คันว่าหมื่นสองหมื่นนี่ซึ่งว่าให้เฒ่าแก่
กิน
เจ้าโคตรวงตากินกันยังบ่พอ
แม่น
เนาะ
อันนี้เฮาเว้าตรงเนาะ
แมน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้าวเลยกะ
<laughs>
10 ล้านได้แต่ค่ากระปุ้นพี่น้องเลย
แม่น
จักหน่อยจักหลายแหละประมาณนี้เนาะ
ขนาดว่า 50 ล้านยังประหารใจแล้วนะ
แมน
แม่น
ก็คือถ้าว่าหนุ่มไทยคิดอยากจะได้เมียลาวนี่ก็ต้องมีเงินหนาแน่นอนหนึ่งเนาะบ่าวชุก
เจ้าแต่ขนาด เบาชุกแต่งเอาเมียก็ยังหลายเติบเลยบ่าวคำไพเอ้ย
แมน
หลักแสนพุ่นใด
โดย
อันนี้ว่าความจริงพี่น้องเอ้ย
ก็ ถ้าว่า FC เฮาท่านใดมักฮักกันที่บางคนก็ บ่ได้โทรกันจักเทื่อจังซี่ บ่ได้โทรคุยกันเทื่ออยากมาหาเห็นในคลิปเห็นในช่อง ทาง YouTube แหละก็ อยากมาหาโลดอยากมาหาแล้วก็ยังบ่ได้โทรคุยโทรลมนำทางน้องเพิ่นจักเทื่อมาปุ๊บปั๊บมาพ้อกันหน้ากัน มาข้างบางยามนี่ก็อยากเอา เป็นลูกเป็นเมียโลดนี่ก็ ตัวนี้ก็ มันก็สิเป็นไปได้ยากแน่เนาะบ่าวชุกเพราะว่าบ่ได้เบอร์บ่ได้เพจเพิ่นนะอยากแบบมาหาโดยตรงโลดนี่ เพราะว่าทางอันผู้ที่เปิดใจนี่ก็เขาก็สิยังบ่พร้อมอยากว่าเอาแล้วเนาะเพราะว่ายังบ่ได้คุยร่วมกันเด้ยังบ่ได้ฮู้จัก ใจกันพอปานใดนะมาเห็นปุ๊บปั๊บก็มีบางคนก็อยากได้ไวรถใจฮ้อน บ่ได้กะ นั่นแหละเนาะถ้าว่า มีหนุ่มๆมักทางน้องนี่ ถ้าว่าเป็นทางฝั่งไทยนี่แบบเพิ่นอยากได้ไปอยู่พุ่นน้องไปบ่
บ่ไปแล้ว
โอ้ ถามว่าแบบไปพุ่นแน่มาพี่แน่เที่ยวไปเที่ยวมาเด้
คันว่าไปๆมาๆแบบนี้ก็สิพอไหวอยู่แต่ว่าไปอยู่พู้นน่ะบ่ไปแล้ว
โอ้ โดยโอเคพี่น้องเนาะถ้าว่าแบบ ไปพุ่นแน่เดือนหนึ่ง2 เดือนแต่พอว่า กินฮอดบ้านเนี่ยก็มาเยี่ยมบ้าน4 มื้อ 5 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นี่ไปอีกนะได้เนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าอยากเอาไปอยู่ถาวรนั่น
พอได้อยู่ บ่ไป
ปฏิเสธเล่นบ่ตัวนี้
บ่ไปเลยแหละ
โอ้ ว่าจังไรบาชุกเฮาบัดนี้
ข่อยก็มีสิมินกินซะม้อยแล้วบัดนี้ได้เออ
ปานปอเอียต้องจมบ่
เจ้าทางเจ้าก็เว้าบ่ได้เด้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าได้โอ้ได้ลมทางน้องแหล่เพิ่นนี่ก็ คือเว้าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยหาคน แบบที่จะมาสร้างมาสาแหละเนาะมาเบิ่งแยงครอบครัว
อืม
ขอแต่คนโสดเด้อ
โดยขอ
คนที่มีเมียบ่เอาเด้อ
บ่เอาบ่ล่ะ
<laughs> บ่
คันว่าแบบ
อืม
บ่มักผัวไผ
โอ้ขอแต่คนแบบโสดแล้วก็จริงใจเนาะ
แม่น
บ่แม่นว่าสิลอยลูกลอยเมียมาตัวเป็นบางครั้งบางยาม
ขอแค่จริงใจแล้วก็ ซื่อสัตย์กับเราอีก
โดยแบบว่าลอยแบบคือว่าลอยเมียมาเสียตัวนี่ก็
บ่รับบ่ได้น้องก็รับบ่ได้คือกัน
ถ้าน้องเพิ่นบ่เอาเด้อตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แม่น
บ่อยากปีนต้นงิ้วเด้
โดยเพราะว่าตัวนี้มันหนามมันเริ่มเหียนแล้วเนาะบ่สุ เพิ่นเอาแต่แบบคน โสด คันว่าพอห้างพอหมายลูกติดเมียบ่มีนี่เอาบ่
ว่าหามเข้าใหม่ก็เอาก็ถามว่ามีลูกใครก็ถามว่าบ่มีเมีย
โอ
โอ้
โอเคซั่นเนาะ
แต่ต้องรับลูกเราได้เด้ถ้าหากว่ารับลูกเราบ่ได้รับได้แต่แม่นี่เราก็
โอเคพี่น้องเอ้ย
บ่เอาคือกัน
โอ้คันว่าฮัก สาวแหล่เพิ่นนี่ก็ให้ฮักลูกพร้อม
เนาะ
จึง เอาเพิ่นว่าเนาะคันว่าฮักแต่แม่บ่ฮักลูกก็ คือเก่าเลยเนาะ
ไปนำกันบ่ได้คือเก่านั่นแหละ
แม่นไปกันบ่ได้เก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออไปนั่งกินข้าวสองคนอยู่เนาะลูกบ่ได้กินหยัง
แม่น แม่น
เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
โดย
อืม แล้วบัดนี้แล้วว่าจั่งใดล่ะว่ากับไผบัดนี้เนาะทางเฮาก็ได้โอ้ลมทางน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรเนาะทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับบัดนี้เนาะ
โดย
เจ้าก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะที่เพิ่นสละเวลาอันมีค่าให้ทางเฮาสัมภาษณ์เนาะ
โดย
เจ้า
สำหรับคลิปนี้กับทางเฮาก็สิกลับมือเคยมือซานจะก่อนเพราะเนาะประชุก
โดยเนาะ
เพราะว่าขนทางยาวเข้าไก่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวเข้ามาสบายดีเด้อ
เจ้า สบายดี
โดย